สุภาษิตบทที่30ข้อที่31พ่อไก่ที่เดินป้ออยู่แพะผู้และพระราชาที่ดำเนินอยู่หน้าประชาชนของพระองค์ข้อนี้ต่อเนื่องมาจากข้อก่อนหน้านี้ข้อก่อนหน้านี้บอกว่ามี3สิ่ง4สิ่งที่สง่างามมี4สิ่งที่สง่างามเหลือเกินเวลาเดินหมายถึงว่าดำเนินชีวิตอย่างสง่างามก็ถ้าเปรียบลักษณะคือว่าเดินอย่างสง่างามในบรรดาสัตว์ทั้ง3ชนิดนี้นะฮะข้อที่30บอกว่าอย่างแรกก็คือสิงโตสิงโตที่เดินไม่ยอมหันกลับเลยนะฮะเดินดังแน่วแน่สิ่งที่2ที่เดินสง่างามก็คือพ่อไก่ป้ออย่างที่3คือแพะผู้แล้วก็อย่างที่4คือพระราชาพ่อไก่หรือไก่ตัวผู้เป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่งและมีพลังพ่อไก่มันจะเดินอย่างงดงามอย่างมั่นใจในการเป็นผู้นำของไก่ตัวอื่นๆเพราะว่ามันถือว่ามันเหนือกว่าไก่ตัวเมียเดินป้อเนี่ยเป็นภาษาภาพพจน์หมายถึงเดินอย่างมั่นใจเชิดหน้าแล้วเดินอย่างสง่างาม เพื่ออวดความสง่างามของตัวมันเนี่ยมันเดินอย่างสง่างามเรียกเดินป้อเดินอวดความสง่างามเหมือนกับพ่อไก่ที่กำลังเดินอยู่กลางลานใช่ไหมแล้วก็อกผายไหล่ผึ่งเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ แล้วก็เดินอย่างสง่างามแบบภูมิใจภูมิใจอย่างนั้นนะไม่ใช่เย่อหยิ่งแต่ว่าเป็นความภูมิใจที่เป็นธรรมชาติโดยตัวมันเองดังนั้นภาพของการเดินที่สง่างามหรือการดำเนินชีวิตที่สง่างามก็คือว่าภูมิใจในสิ่งที่พระเจ้าสร้างให้กับเราวันนี้เราอาจจะไม่สวยเท่าคนนั้นในสายตาของคนอื่นแต่เราภูมิใจฉันสวยที่สุดละในสายพระเนตรของพระเจ้าพระเจ้าสร้างฉันมาอย่างดีที่สุดแล้วเราอาจจะไม่เหมือนคนนั้นเราจะไม่เก่งเท่าคนนี้เราจะทำไม่ได้อย่างคนนั้นแต่ไม่เป็นไรภูมิใจในสิ่งที่เราเป็นที่พระเจ้ามอบให้กับเราที่เรามีเราไม่ได้เป็นนกอินทรีแต่เราเป็นพ่อไก่เราก็สง่างามเดินอย่างพ่อไก่มั่นใจภูมิใจในสิ่งที่พระเจ้ามอบให้กับเราเราก็จะสามารถดำเนินชีวิตอย่างสง่างามตัวที่3แพะตัวผู้มันมีเครายาวซึ่งสง่างามมันสง่างามและที่สำคัญก็คือว่าเคราของมันนั้นทำให้ดูน่าเกรงขามเมื่อมันนำหน้าแพะตัวอื่นๆแพะตัวเมียอื่นๆแพะผู้เดินนำหน้าแพะตัวเมียสง่าผ่าเผยโอ้อวดในเคราอันงดงามของมันเป็นสัญลักษณ์ของสัญชาตญาณว่ามันเป็นผู้นำมันนำทางมันเดินนำหน้าให้ตัวเมียเดินตามเวลาเผชิญอันตรายมันก็จะเจอก่อนมันลุยก่อนมันนำหน้าก่อนไม่หวาดกลัวสิ่งใดก็เป็นสัญลักษณ์ของความสง่างามของแพะผู้ดังนั้นเราดำเนินชีวิตอย่างสง่างามเหมือนสิงห์ก็คือพระเจ้าเรียกให้ทำอะไรเราก็ยังเดินต่อไปไม่หันออกไปข้างทางเหมือนพ่อไก่ภูมิใจในสิ่งที่พระเจ้าให้เราเป็นอันที่3ก็คือว่านำหน้าเป็นผู้นำไม่ใช่ไปหลบหลังคนอื่นแต่ว่าพร้อมเผชิญสิ่งต่างๆเป็นผู้นำนั่นคือการดำเนินชีวิตอย่างสง่างามอาจจะนำในครอบครัวนำในกลุ่มเซลล์นำในคริสตจักรนำในที่ไหนแต่ดำเนินชีวิตอย่างสง่างามพร้อมเผชิญอันตรายอย่างกล้าหาญอันที่4ซึ่งเป็นไฮไลท์มี3อย่าง4อย่างใช่ไหมแสดงว่าอย่างที่4นี้สำคัญที่สุดอันที่4พระราชา ที่ดำเนินอยู่หน้าประชาชนของพระองค์เป็นภาพของกษัตริย์ที่ไม่ได้อยู่เบื้องหลังนะฮะแต่ต้องอยู่นำหน้าเดินนำหน้าประชาชนอย่างมั่นใจมีอำนาจและได้รับการเคารพเป็นเหมือนกับผู้นำที่นำประชากรของเขาไปในทิศทางที่ควรจะเดินไปถ้าเปรียบเทียบกับเราก็คือการเป็นผู้นำในฝ่ายวิญญาณที่นำหน้าฝูงแกะของพระเจ้าประชากรของพระเจ้าให้เดินไปในทางที่ถูกต้องโดยการเป็นแบบอย่างที่ดีสิ่งที่สง่างามก็คือพระราชาไม่ได้หลบหลังประชาชนแต่เป็นแบบอย่างประชาชนในการเดินนำหน้าประชาชนนำไปที่ไหนทำอะไรก็ได้นี่คือการดำเนินชีวิตอย่างสง่างามคริสเตียนครับหากคุณอยากจะดำเนินชีวิตอย่างสง่างามจงเป็นแบบอย่างที่ดีเป็นแบบอย่างที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าให้คนที่เห็นคุณเดินตามมาอย่างไรก็ดีในข้อนี้เนื่องจากมันเป็นไฮไลท์น่าจะเล็งถึงพระเยซูคริสต์ด้วยผู้เป็นกษัตริย์เหนือกษัตริย์ทั้งหลายและเมื่อพระองค์อยู่ท่ามกลางประชากรของพระองค์นั่นเป็นความสง่างามอย่างยิ่งของพระองค์เป็นกษัตริย์ผู้งดงามในการเสด็จมาของพระองค์ท่ามกลางประชากรของพระองค์ก็อาจจะเป็นภาพที่เล็งถึงพระเยซูว่าโอ้สง่างามที่สุดเลยวันที่พระเยซูเสด็จมาใช่ไหมเสด็จมารับเราในวันที่พระองค์เสด็จมาก็ช่างสง่างามสรุปภาพรวมการดำเนินชีวิตอย่างสง่างามเป็นเหมือนสิงโตที่ไม่เปลี่ยนแปลงเป้าหมายในการทรงเรียกพ่อไก่ที่เดินป้อที่ภาคภูมิใจในสิ่งที่พระเจ้าทรงประทานให้แพะผู้นำหน้าฝูงตัวเมียเผชิญกับอันตรายไม่ได้หลบอยู่หลังใครพระราชาผู้เป็นแบบอย่างให้กับประชากรของพระองค์เราต้องเป็นคริสเตียนที่เป็นแบบอย่างให้กับคนอื่นแล้วการดำเนินชีวิตของเราจะเป็นการดำเนินชีวิตที่สง่างาม